3วิธีปราบคู่แข่งให้ราบคาบครับถ้าวันนี้คุณมีคู่แข่งในวงการใช้ 3 หลักนี้ปราบให้ราบคาบ ข้อที่1ครับให้คุณศึกษาคู่แข่งครับคือรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแต่ไอ้ศึกษาคู่แข่งเนี่ยกูรูที่ไหนก็บอกแต่สิ่งที่โค้ชแบงค์สิ่งที่ผมจะบอกคือ คุณจะต้องศึกษาคู่แข่งที่คาดไม่ถึงด้วย คู่แข่งที่คาดไม่ถึงคืออะไรครับคือคู่แข่งทางอ้อมสมมุติว่าคุณขายอาหารคลีนเพื่อช่วยในการลดน้ำหนักคุณบอกคู่แข่งคุณคือร้านอาหารคลีนเจ้าอื่นอีก5ร้าน7ร้านที่ขายเหมือนกันนั่นคือคู่แข่งทางตรงครับ แล้วแข่งทางอ้อมคือคนที่ ขายตัวช่วยในการลดน้ำหนักแต่ไม่ใช่อาหารคลีนอะไรบ้างนะฮะ ยาลดน้ำหนักเป็นไหมเป็นอะไรล่ะครับโปรแกรมฟิตเนสเป็นไหมเป็นแม้กระทั่งสวนลุมเป็นไหมเป็นครับ โปรแกรมออกกำลังกายทางอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นT25เป็นอะไรเป็นไหมเป็นนี่คืออุปกรณ์ที่เป็นคู่แข่งทางอ้อมอุปกรณ์ช่วยในการลดน้ำหนัก แต่ไม่ใช่อาหารคลีนนี่คือคู่แข่งทางอ้อมครับดังนั้นพอเราศึกษาก็ต้องศึกษา หลายอย่างว่าตอนนี้ฝั่งเทรนด์ตัวไหนกำลังมา นี่คือการศึกษาคู่แข่ง 2 เมื่อศึกษาแล้วไงครับศึกษาแล้วอย่าทำตาม ศึกษาคู่แข่งปุ๊บอย่าทำตามเมื่อไหร่คุณทำตามคุณแพ้ครับเขา A คุณต้อง B เขาแบบนี้คุณต้องแบบนี้ต้องไม่ให้มันเหมือนครับ ไม่เหมือนได้ไงนะครับตามมาด้วยข้อ3โฟกัสที่ประโยชน์ของผู้บริโภคเป็นหลัก แบบไหนที่ผู้บริโภคต้องการเอาตรงนั้นขึ้นมาก่อนเอาตรงนั้นมาเป็นตัวหลักครับดังนั้นวิธีการในการปราบคู่แข่งให้ดีที่สุดก็คือศึกษาเขาแล้วอย่าทำเหมือนเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งอะไรที่จะให้ประโยชน์ลูกค้าได้มากกว่า service ลูกค้าได้มากกว่าเอาจุดนั้นเป็นจุดแข็งของเราขึ้นมานำเสนอครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ผมมีวิธีปราบคู่แข่งวิธีทำให้บริษัทตัวเล็กๆขึ้นมาเป็นบริษัท แข่งกับบริษัทใหญ่ๆได้ มีกว่าเป็นพันกว่าวิดีโอครับอยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit อยู่ใน TikTok นะครับรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจคุณสามารถเข้าไปดูได้ฟรี 100% หรือคุณต้องการให้เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ย ส่ง Line มาเตือนคุณเพราะว่าทุกวันเวลา 7:30 น.จะมีคลิปความรู้ใหม่ๆเนี่ยฮะส่งมาหาคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ @banksupakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยที่ทุกคนจะไม่พลาดสักความรู้ครับ